ที่แม่สายเฝ้าระวังกันทั้งคืนหลังจากเทศบาลตำบลแม่สายออกประกาศเตือนให้ระวังน้ำท่วมชาวบ้านผวาฝนตกนอนไม่หลับกลัวน้ำท่วมกลัวสารหนูที่มากับน้ำยังไม่ค่อยรู้เรื่องของโทษหรือวิธีการแก้ไขเมื่อสัมผัสน้ำใครมีผดผื่นก็กลัวกันไปหมด วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มประชาชนและหน่วยงานเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารทั้งจากกรมการทหารช่างมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด และหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากฝ่ายปกครองอำเภอแม่สายตลอดจนเทศบาลตำบลแม่สายและเทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพยังได้เสริมความแข็งแรงของกำแพงบิ๊กแบ็ก ตามจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อเป็นการรับมือกับมวลน้ำที่จะไหลเข้ามาจากเมียนมา แต่ก็มีบางโซนเช่นหลังตลาดสายลมจอยที่มีสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนประชาชน ยังไม่สามารถปิดกั้นได้ ขณะเดียวกันชุมชนปิยพรเหมืองแดงได้นำกระสอบทรายมาปิดกั้นทางน้ำที่คาดว่าหากมีน้ำเอ่อล้นจากคลองชลประทานเข้ามาท่วมในชุมชน ขณะเดียวกันประชาชนที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมและเป็นผู้ประสบภัยที่ได้สัมผัสรับน้ำโดยตรงที่กระแสน้ำไหลมาจากเหมืองแร่ต้นน้ำแม่สายไหลเข้าท่วมชุมชนตลาดสายลมจอยบ้านเกาะทรายบ้านไม้ลุงขนบ้านผามควายบ้านเหมืองแดงทำให้ประชาชนสัมผัสน้ำโดยตรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านว่ากลัวอะไรมากกว่ากันระหว่างน้ำท่วมกับสารหนูซึ่งคำตอบจากชาวบ้านบางกลุ่มก็บอกว่ากลัวสารหนูที่มากับน้ำบางกลุ่มก็กลัวน้ำท่วมซึ่งดูแล้วชาวบ้านยังไม่ค่อยทราบข้อมูลถึงโทษภัยที่เกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวได้ไปถามชาวบ้านที่อยู่ บ้านผามควายเหมืองแดงหมู่ที่สองตำบลแม่สายอำเภอแม่สายบอกว่ากลัวทั้งน้ำท่วมและก็สารหนูซึ่งได้คิดเหมือนกันเรื่องสารหนูที่มากับน้ำแต่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาแนะนำสุขภาพและวิธีการป้องกันซึ่งอยากจะให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาทางต้นน้ำหากไม่มีการขุดเหมืองแร่น้ำก็จะไม่ท่วมและไม่มีสารหนูปนเปื้อนญาติของตนเองน้ำท่วมครั้งก่อนได้สัมผัสกับน้ำซึ่งก็มีผดผื่นขึ้นตามร่างกายรักษานานมากกว่าจะหายสถานการณ์ตอนนี้ชาวบ้านทุกคนยังผวาเมื่อมีฝนตกกลางคืนก็นอนไม่หลับต้องคอยเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนจิตตก และได้ไปถามนายสมบุญบุญมีอยู่บ้านไม้ลุงขนหมู่ที่สิบซอยสิบเอ็ดซึ่งบ้านติดกับแม่น้ำสายก็บอกว่าในเรื่องของสารหนูที่ปนเปื้อนมากับน้ำทราบอยู่แต่ก็ยังไม่เข้าใจอะไรมากยังไม่เห็นใครได้รับผลกระทบแต่น้ำท่วมชาวบ้านสัมผัสทุกคนยังระแวงอยู่แต่ก็ยังอุ่นใจที่ทหารได้ทำการอุดและเสริมกำแพงถุงบิ๊กแบ็กให้หนาและสูงขึ้น ด้านนายวิทูลไทยเจริญที่อยู่บ้านเกาะทรายก็บอกว่าตนเองทราบดีเรื่องน้ำปนเปื้อนสารหนูซึ่งน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ตนเองสัมผัสน้ำโดยตรง และนานมากทำให้แขนขวาเป็นแผลเป็นสีดำคล้ายรอยไหม้ ตั้งแต่นั้นจนมาถึงบัดนี้ก็ยังเป็นแผลเป็นผื่นสีดำจากสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ตนเองก็กลัวเช่นกัน ส่วนแม่ค้าสายลมจอยก็บอกว่ากลัวทั้งสองอย่างทั้งสารหนูและน้ำท่วมแต่ก็มีวิธีแก้ไขโดยเมื่อสัมผัสน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำสะอาดและเอาแอลกอฮอล์เช็ดตาม อย่างไรก็ตามเนื่องจากสภาพอากาศที่แม่สายโดยทั่วไปท้องฟ้ายังมืดครึ้มและมีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะ การเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันที่แม่สาย ได้เตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น และตรวจระดับน้ำตรวจความมั่นคงแข็งแรงของกำแพงบิ๊กแบ็กในจุดเสี่ยงต่างๆอย่างต่อเนื่อง การพิชาสุรีคุณาพงษ์รายงาน